สวัสดีค่ะทุกคน หมอจริงนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิดีโอทุกๆเช้าวันเสาร์นะคะ วิดีโอที่จะพาทุกคนไปฟังเรื่องราวดีๆในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแพทย์ จิตวิทยา แล้วก็การพัฒนาตัวเองนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ สปอนเซอร์โดย สสส แล้วก็ Goethe นะคะ เนื่องจากว่าเดือนนี้นะคะเป็นเดือน Mental Health Awareness Month นะคะ หรือแปลเป็นภาษาไทยก็คือเดือนแห่งการตระหนักรู้ถึงสุขภาพจิตนะคะ ก็ได้รับการสนับสนุนจาก 2 องค์กรนี้นะคะ สสส กับ Goethe โดยช่องของหมอแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนนะคะ ได้มีการทำบทความหรือว่าเนื้อหาคอนเทนต์ในช่องไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok หรือว่า Instagram อื่นๆนะคะ ภายใต้ Hashtag เรื่องของใจใครว่าไม่สำคัญนะคะ ซึ่งวิดีโอนี้หมอจะมาพูดถึงเรื่องการพบจิตแพทย์ไม่ใช่เรื่องน่าอายค่ะ ถ้าเกิดว่าคนที่ฟังอยู่นะคะ เป็นรุ่นอายุ 40-50 ปีขึ้นไปนะคะ หรือว่ารุ่นที่อายุมากกว่านั้นนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเวลาที่เติบโตมาเนี่ยไม่ได้มีการพูดถึงสุขภาพจิตเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเด็ก Gen Z หรือว่าเด็กในยุคที่เกิดหลังปี 2000 ขึ้นไปนะคะ ก็จะเห็นว่ามีการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตมากขึ้น แล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรต่างๆ ข่าวสารรอบตัวมากขึ้นนะคะ เราก็จะเห็นว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะคะ มีดารานักแสดงหรือว่าบุคคลสำคัญนะคะ ที่ออกมาพูดถึงประสบการณ์ของตัวเอง ในการเป็นโรคซึมเศร้า โรคไบโพล่าหรือว่าโรควิตกกังวล หรือว่าโรคความผิดปกติในการกินอาหารนะคะทำให้คนไทยได้ตระหนักถึงโรคทางจิตเวชเพิ่มมากขึ้น ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าในสังคมไทยยังมีการตรีตาคนไข้จิตเวชอยู่นะคะ เช่นจะมีการล้อว่าถ้าใครไปพบจิตแพทย์คือคนบ้า ซึ่งอันนี้ก็คือเรารู้ว่าไม่ใช่ความจริงใช่ไหมคะ จริงๆว่าเป็นใครก็ไปพบจิตแพทย์ได้ หรือว่ามีการใช้คำล้อเลียนผู้ป่วยโรคจิตเวชต่างๆ เช่นมีการใช้คำว่าไบโพล่าในการพูดถึงอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ แต่ว่าผู้ป่วยไบโพล่าเนี่ยเขาไม่ได้มีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงแบบทั้งวันมีอารมณ์เหวี่ยงหลายครั้งนะคะ ไบโพล่าเป็นโรคที่พูดถึงกลุ่มอาการที่เวลาเศร้าก็จะเศร้าจัดๆเลย หรือว่าเวลามีอารมณ์คึกครื้นร่าเริง หรือว่ามีอาการเมเนียก็จะมีความผิดปกติของอารมณ์อีกแบบหนึ่ง ซึ่งหมอจะไม่ได้ลงในรายละเอียดนี้นะคะ เพียงแต่แค่จะบอกว่าการเอาคำของผู้ป่วยโรคจิตเวชมาใช้ในการล้อเลียนเนี่ยก็จะยิ่งเป็นการตีตาคนไข้จิตเวชมากขึ้นนะคะ แล้วในปัจจุบันนะคะ ในยุคที่เทคโนโลยีเนี่ยมีการก้าวหน้าไปจำนวนมากนะคะ เรามีการสแกนสมองเพื่อให้เห็นความผิดปกติสมอง มีการวัดสารเคมีในสมองเพื่อดูว่าแต่ละอารมณ์หรือว่าพฤติกรรมแต่ละอย่างเนี่ยมีการเกี่ยวข้องกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็ทำให้เราได้เห็นว่าในปัจจุบันเนี่ยโรคจิตเวชนะคะ ซึ่งจริงๆมันก็นานมาแล้วแหละนะคะว่าโรคจิตเวชเนี่ยคือเป็นโรคทางการแพทย์ แต่ในปัจจุบันมันมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทำให้เราสามารถวัดได้ เราสามารถมองเห็นสิ่งที่ไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ แล้วก็ทำให้เห็นว่าโรคทางจิตเวชเนี่ยก็เป็นโรคทางการแพทย์อย่างหนึ่งนะคะ เหมือนกับโรคอื่นๆที่เป็นโรคทางกายนะคะ เช่น ถ้าสมมุติว่าเราพูดถึงคนไข้เบาหวานใช่ไหมคะ คนไข้เบาหวานก็จะมีน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น ขณะเดียวกันคนไข้จิตเวชนะคะ ก็จะมีความผิดปกติของอารมณ์ ความผิดปกติของความคิดที่เปลี่ยนแปลงไปที่ทำให้เขามีอาการแล้วก็มีพฤติกรรมเหล่านั้น ซึ่งเหมือนกับโรคทางกายนะคะ ผู้ป่วยโรคจิตเวชเนี่ยเขาไม่ได้เลือกที่จะเป็นนะคะ เช่น คนที่ป่วยเป็นซึมเศร้า เขาไม่ได้เลือกที่จะเศร้านะคะ แน่นอนว่าถ้าทุกคนเลือกได้ก็คงเลือกที่จะอยากจะมีความสุขใช่ไหมคะ หรือผู้ป่วยที่ย้ำคิดย้ำทำนะคะ เขาก็ไม่สามารถเลือกได้นะคะ ถ้าเขาเลือกที่จะหยุดความคิดได้ เขาก็คงที่จะหยุดมันไปนานแล้ว จะได้ไม่ต้องมาใช้ชีวิตวนไปวนมากับความคิดที่วนเวียนในสมองของเขานะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะคล้ายๆกับโรคทางกายเลย ว่าไม่มีใครเลือกที่จะเป็นมะเร็ง หรือว่าไม่มีใครเลือกที่จะเป็นโรคความดันสูง หรืออัมพฤกษ์อัมพาตใช่ไหมคะ เช่นกันผู้ป่วยจิตเวชก็ไม่ได้เลือกที่จะเป็นโรคทางจิตเวชเช่นกันค่ะ ดังนั้นนะคะก็ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆที่อยากจะให้ทุกคนเปิดใจนะคะสำหรับคนไข้จิตเวชแล้วก็เปิดใจว่าการไปพบจิตแพทย์ไม่ใช่เรื่องน่าอายนะคะ เหมือนกับการไปหาหมอปกติ ถ้าเราป่วยทางกายเราก็ไปหาหมอใช่ไหมคะ หรือถ้าเราป่วยทางใจ มีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจ หรือมีอารมณ์อะไรที่เปลี่ยนแปลงไป เราก็สามารถไปหาจิตแพทย์ได้เหมือนกัน ซึ่งถ้าเราเปิดใจแล้วก็มองคนไข้จิตเวชด้วยความเข้าใจมากขึ้นนะคะ เราก็จะเห็นว่าเวลาที่เรามีเรื่องทุกข์ใจหรือว่ามีปัญหาในชีวิต หรือว่ามีความเครียดที่มารุมเร้าเข้ามานะคะ เราก็สามารถเดินไปพบจิตแพทย์ หรือนักจิตวิทยาเช่นกันนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าโรคทางจิตใจเนี่ยก็สามารถรักษาได้นะคะ เหมือนกับที่แพทย์ทั่วไปรักษาโรคทางกายให้เรานั่นเองนะคะ โอเค คลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะขอจบด้วยการแชร์เรื่องของ แฮชแท็ก เรื่องของใจใครว่าไม่สำคัญนะคะ เป็นการรณรงค์ให้คนรู้จักสุขภาพใจ แล้วก็หันมาตระหนักถึงสุขภาพจิตมากขึ้นนะคะ โดยโครงการนี้อย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะว่าสนับสนุนโดย Goethe แล้วก็สสสนะคะ โดยมีอินฟลูเอนเซอร์คนอื่นๆมากมายนะคะ ซึ่งหมอจะพูดแล้วก็โชว์โลโก้ของทุกคนมาในณที่นี้นะคะ ซึ่งทุกคนสามารถเข้าไปหาชมใน www.thaimentalhealthmatters.org ได้เลยนะคะ จะขึ้นข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ Goethe แล้วก็สสส แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์คนอื่นด้วยนะคะ ที่มาจัดแคมเปญนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นของหมอเองนะคะ ช่อง Dr. Jing นะคะ Wall of Sharing ตามใจนักจิตวิทยาของครูเมย์นะคะ มีโมไมมีโมสมายของคุณแอร์ที่หมอได้ทำคลิปสัมภาษณ์ไปนะคะ ชักชัดพลนะคะ Miracle Mushroom Channel นะคะ แอมไซ Thank you หรือว่าของคุณทรายเจริญปุระนะคะโดนีเวิร์สนะคะของคุณโดนี่ แล้วก็ไทย PBS มหิดล Channel คิดดีไอดอล Key Art Psychotherapy Tomorrow แล้วก็ Be Amazing Edutainment ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากไปติดตามของช่องไหน ก็สามารถค้นหาได้ใน #เรื่องของใจใครว่าไม่สำคัญ แล้วก็ thaimentalhealthmatter.org ได้เลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนอย่าลืม anyone can be anything ทุกคนสามารถมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ในแบบของตัวเอง แล้วพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มีการ แล้วในปัจจุบันนะคะ ในยุคที่แต่ในปัจจุบันแน่นอนว่าถ้าทุกคนเลือกได้ หรือผู้ป่วยที่ย้ำคิดย้ำคำ แล้วก็เปิดใจ หรือถ้าเราป่วยทางกาย เอ้ยไม่ใช่สิ